แล้วเป็นเมืองที่หลายคนอยากมาทำงานและหลายคนอยากมาเที่ยวครับครับขอบคุณครับ
คุ้นเคยแล้วก็สนิทกันดีนะครับท่านรองพงศธรกันมานะครับฝีมือไม่แพ้ผมเลยนะครับก็ ท่านชำนาญนะครับท่านชำนาญก็เป็นสมัยผมเป็นนักฝึกกันมานะครับเพราะฉะนั้นทั้งทั้งสามท่านเนี่ย ผมเรียกว่าสมัย
สังกัดองค์กรท้องถิ่นประจำปีหกสองนะครับ ครูและนักเรียนสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับจำนวนสี่ อาครับ เหรียญทองแดงรายวิชาภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษครับ
ข้อมูลสารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชนครับและเป็นการเชิดชูกรมการชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับได้มีการคัดเลือกกิจกรรมของชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ร้านอาหารและร้านค้าจำหน่ายสินค้าคิวในจังหวัดกาญจนบุรีที่ผ่านหลักเกณฑ์
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับโดยสำนักงาน
และร้านจำหน่ายสินค้าร้านอาหาร
ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในส่วนของค่าอาหารเครื่องดื่มและสินค้าทั่วไป
ผู้ว่าผู้บริหาร คณะกรรมการกรมการจังหวัดกาญจนบุรีท่าน
ท่านต่อมานะครับ
ก็ได้ ทำงานในด้านสาธารณภัยมา แล้วก็ ยินดี
ก็ละเอียดแล้วนะครับ ผมค่อนข้างจะละเอียดกว่าคนอื่นด้วยซ้ำนะครับท่านอื่นใส่เฉพาะ
ที่จะได้ร่วมงานกับท่านหัวหน้าส่วนทุกท่านครับขอบคุณครับ
ซึ่ง การย้ายมาครั้งนี้ก็คิดว่า น่าจะเป็นปีห้าสี่เป็นอุตสาหกรรมบางนาย้ายไปตรังปีห้าแปด
นะครับอุตสาหกรรมจังหวัดครับ
คำสั่งนี้ครับหนองเดิมที่ คือผมเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดทั้ง
แนะนำหรือประสานงานผมพร้อมและยินดี ก็ได้รับประสบการณ์ในเรื่องการเตรียมการนะครับยินดีที่ได้มาร่วมปฏิบัติตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด และปฏิบัติ
การสนับสนุนทุกหน่วยงานนะครับ ก็มีความโชค
ต่อมาครับท่านวิมล จึงพรหมบัณฑิตนะครับผอ.ทสจ.
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด